สวัสดีค่ะ มาชมไม้ในสวนกันค่ะ เช้านี้บรรยากาศที่บ้าน บรรยากาศที่บ้านไม่ค่อยหนาวค่ะเพื่อนๆ ที่หัวหินจะไม่ค่อยหนาวค่ะ ที่บ้านเพื่อนๆหนาวกันไหมคะ บรรยากาศที่หัวหิน ตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบห้าองศาค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ เข้าสีชมพูสวยมากๆเลยค่ะ เอาไปเลี้ยงเป็นไม้ประดับบ้าน เป็นไม้ประดับสวนสวยๆ เป็นไม้มงคลค่ะ นี่ค่ะ ด่างสวยค่ะ นี่ค่ะ มีจำนวนนะคะ เข้าชมพูสวยมากๆค่ะ นี่ค่ะ ความเป็นชมพู ก็ ราคาก็ มาดูกระถางนี้กันค่ะ กระถางนี้ก็ สามร้อย ห้าสิบนะคะ ไซส์ใหญ่อยู่นะ สามร้อยห้าสิบ นี่ค่ะ หากเพื่อนๆสนใจแคปหน้าจอแอดไลน์ได้นะคะ ก็จะมีหลายกระถางนะคะ กระถางนี้ก็ สามร้อยห้าสิบนะคะ มีจำนวนนะคะ เพื่อนๆสนใจทักมาได้นะคะ ก็มาดู กระถางนี้ กระถางนี้ก็จะห้าร้อย มีสามร้อยห้าสิบกับห้าร้อยนะคะ สนใจก็ทักมาสอบถามได้ค่ะ อันนี้จะเป็นออเลียนะคะ ออเลีย กระถางนี้ยาวมากค่ะ ฟอร์มโต ไม่ถนัดยกค่ะ มือเดียว กระถางนี้ พันสองค่ะ พันสองสนใจทักมาได้นะคะ ด่างสวยค่ะ ด่างสวยนะคะ ความด่าง สูงมากแล้วค่ะ สูงเท่าเอว แม่ค้าแล้วค่ะ ประมาณ ความสูงก็ไม่ต่ำกว่าเมตรค่ะ เกินอีกค่ะ อันนี้ก็เป็น บุษราบุษราคำด่างเหลืองค่ะ บุษราคำด่างเหลือง เดี๋ยวเราจะแยก หน่อ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักมาได้นะคะ ก็จะมีหน่อละ หน่อใหญ่ ก็จะสามพันห้าค่ะ หน่อใหญ่เนี่ยค่ะ มีลูกแล้วค่ะ สามพันห้า สามพันค่ะ แล้วแต่ไซส์ แล้วแต่ขนาดนะคะ เป็นไม้หน่อ ไม้หน่อนี่ให้ลูกเร็วค่ะ ก็จะแพงกว่า ไม้ชิ้นตาหน่อยนะคะ อันนี้เป็นโชคเก้าชั้น ติดฝักแล้วค่ะ นี่ค่ะ ออกดอกออกฝักแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นไม้ดำค่ะ ดำมีเชื้อแดงค่ะ เขาจะด่างทุกใบนะคะ เป็นด่างในเนื้อค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากที่เขามีความดำเข้ม ก็จะไม่ค่อยมองเห็น เชื้อด่าง แดงเท่าไหร่ เป็นคราบน้ำด้วยค่ะเพื่อนๆ มองไม่ค่อยชัดค่ะ นี่เป็นใบใหม่ ใบใหม่เนี่ยความด่าง ต้นนี้ เรากะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ค่ะ ไม้ดำดำมีเชื้อแดงนี่ก็หายากนะคะ แต่ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ นี่ค่ะความ ความด่าง นี่ค่ะ แดง จะเห็นแดงๆไหมคะเพื่อนๆ กล้องมันก็ ย้อนแสงเนาะ หลังใบก็จะแดงแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แดงๆดำๆค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะไม้ต้นนี้ สนใจก็ทักมานะคะ นี่ก็เป็นต้นแม่พันธุ์ มันคือ เรื่องของเรื่องอะค่ะ มันกระถางใหญ่ค่ะเพื่อนๆ จัดส่งลำบากอะค่ะ นี่ก็เหมือนกัน จัดส่งลำบากค่ะ ถ้าอยู่ใกล้ก็มารับเองได้นะคะ สนใจสอบถามราคามาได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นไซส์แม่พันธุ์ค่ะ อันนี้ก็ ขอบเข้าม่วงแล้วค่ะ เพื่อนๆมองเห็นความม่วงไหมคะนี่ค่ะ ความม่วง เขาจะเข้าสีม่วงค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็ ขอบม่วงมาแล้วค่ะ เป็นไม้หนาฟอร์มดีทรงดีค่ะ มีติดฝัก อยู่ประมาณ สี่ฝักค่ะ เราผสม เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเข้าแดงๆเข้าชมพูนะคะ นี่ค่ะเข้าม่วง อันนี้ก็จะเป็น ทับทิมค่ะ อันนี้เป็นใบใหม่ ใบใหม่ยังไม่กัดสี นี่เป็นทับทิม สยาม นะคะความด่าง ความเป็นทับทิมเขาจะด่าง ในด่างกระดูก กระดูกออกแดงๆค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ไซส์แม่พันธุ์ค่ะ ส่งลำบากค่ะเพราะว่าเขาโตมากแล้วกระถางใหญ่ ถ้า มารับเองอ่ะได้ค่ะเพื่อนๆสนใจก็สอบถามมาได้ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เข้าม่วงแล้วค่ะนี่ค่ะความม่วง เข้าสีม่วงแล้ว นี่ค่ะ อันนี้เป็นใบใหม่นะคะ นี่ค่ะ เริ่มกัดสีม่วงมาแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะความม่วง อันนี้ก็ไม้ฟอร์มดีทรงดีค่ะ ไม้นี้เราได้มาจากสวนใหญ่นะคะ ฟอร์มดีทรงดี ใบดกค่ะ เป็นไม้มีรหัสค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เห็นเห็นเลยค่ะไม้มีรหัส นี่ค่ะเราได้มาจากสวนใหญ่ค่ะแต่เรา ไม่อยากจะเอ่ยชื่อสวน ไม้ทุกต้นที่เรามีค่ะ ได้มาจากสวนใหญ่หมดแล้วค่ะ ก็มาดู ไซส์เล็กกันค่ะไซส์เล็ก อันนี้ก็เข้าม่วงแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ที่เห็นขาวๆเนี่ยก็เริ่มจะม่วงแล้วค่ะ ก็มีนี่ค่ะความเป็นม่วง เป็นไม้ม่วงนะคะม่วงออก ออกสีบานเย็นนะคะ นี่ค่ะ เริ่มกัดสีมาแล้วค่ะ ต้นนี้ก็ ห้าร้อยรวมส่งนะคะ สนใจก็แคปหน้าจอได้เลยค่ะห้าร้อยรวมส่ง ต้นนี้ก็ ออกสี แดงแดง แดงแดงชมพู แดงแดงชมพูค่ะ นี่ค่ะ ตามภาพ ต้นนี้ก็ห้าร้อยรวมส่งค่ะ ไม้เขาจะเปลี่ยนฟอร์มไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ เขาจะไม่ อยู่ทรงแบบนี้ตลอดไปนะ ยิ่งโตเขาก็ยิ่งเปลี่ยนฟอร์มไปเรื่อยๆค่ะ ไม้อะ เปลี่ยนฟอร์มไปจนถึงประมาณ อายุ ปีครึ่งถึงสองปีอะค่ะ จะเห็นฟอร์มจริงของเขาค่ะ แล้วก็ ต้นนี้ สีสวยมากค่ะเพื่อนๆ เป็นสีที่ สีชมพูสดๆ ชมพูหวานนะคะ สีหวานมากค่ะต้นนี้ นี่ค่ะ ไม้เนี่ย ยิ่งโตก็ยิ่งสวยนะคะ นี่ค่ะ กระดูกแดง กระดูกแดงมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ขายอยู่ที่พันห้านะคะ นี่ค่ะสีของเขา เป็นชมพูที่สวยค่ะ หายากนะคะ ชมพูแบบนี้ เป็นชมพูพีช พีชแบบ แป๋นๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะต้นนี้ ด่างก็สวย พันห้านะคะ สนใจก็แคปหน้าจอได้ค่ะ เอามาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็ เข้าสีแดงนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นความแดงไหมคะ ตอนนี้ก็มันสะท้อนแสงเนาะ กล้องไม่ค่อยจะโฟกัสเท่าไหร่ นี่ค่ะ ความแดง นี่ค่ะ เพื่อนๆ เห็นความแดงไหมคะ ต้นนี้ขายอยู่ที่ พันแปดค่ะ พันแปดรวมส่งนะคะ มาดูต้นนี้กันค่ะ ต้นนี้ก็ม่วงค่ะ อันนี้ม่วงเลยค่ะ ม่วงจ๋าเลยค่ะ ต้นนี้ก็ขายอยู่ที่ สามพันห้าค่ะ เป็นไม้ออกจะทรงน้ำพุ ทรงเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ยิ่งโตเขาก็ยิ่งเปลี่ยนฟอร์ม ใบเขาจะกว้างกว่าเดิมนะ ใบจะไม่ อยู่เหมือนเดิมนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนฟอร์มค่ะ ก็มาดู กระถางนี้ก็ ดูค่ะ ดูสี สีสวยมากค่ะ ม่วงออกม่วงออกชมพู หรือเขาเรียกสีบานเย็นนะคะ นี่ค่ะ ถ้าขาวๆเนี่ยก็จะกัดม่วงเข้มนะคะ ที่เห็นเนี่ย นี่เป็นใบใบใหม่ล่าสุด ต้นนี้ก็ขายอยู่ที่ สามพันห้าค่ะ สวยมากต้นนี้ สามพันห้า มาดูต้นนี้กันค่ะ ต้นนี้ก็ สีออก ม่วงม่วงแดงแดง ต้นนี้ก็ พันห้ารวมส่งค่ะ พันห้ารวมส่งนะคะ สวยค่ะ ต้นนี้ก็ เข้าชมพูมาเรื่อยๆแล้วค่ะ ใบก็จะมีตำหนิหน่อยค่ะ ใบโดนฝนโดน มีกระแทกใบก็จะเสียหายค่ะ ยังไม่อยากขายเพราะเพราะว่าใบมันมีตำหนิเยอะค่ะ แต่ฟอร์มสวยทรงสวยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ยกยอดดีกว่า ยกยอดตั้งฟอร์มใหม่ สวยค่ะ ไม้ฟอร์มคอมแพค ฟอร์มทรงผักกาด ทรงคอมแพคค่ะ ไม้คอมแพค ทรงสวยค่ะต้นนี้ มันก็ตะกร้าใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆ ค่าส่งก็จะแพงค่ะ ถ้าอยู่ใกล้ก็มารับได้นะคะ ทรงคอมแพคสวยค่ะ คือเราไม่อยากแจ้งราคานะคะ เพราะว่า เราไม่อยากส่งนะคะเพื่อนๆ มันกระถางใหญ่ตะกร้าใหญ่ค่ะ ค่าส่งมันก็แพงค่ะ ดูไซส์เล็กกันดีกว่าเนาะเพื่อนๆ เอามาดูพวกไม้อโกนิมากันค่ะ อโกนิมา อันนี้เป็น มะนิลาด่าง หรือเขียวหมื่นปีนะคะ ฟอร์มนี้สี่ร้อยรวมส่งค่ะ ด่างสวยค่ะ อันนี้ก็เป็น อัญมณีสีชมพู ในกล้องสีมันจะซีดนะคะเพื่อนๆ แต่นอกกล้องสีเขาจะเข้มกว่าในกล้องนะ อัญมณีสีชมพู ต้นนี้ แปดสิบบาทค่ะ แปดสิบบาทไปกับต้นอื่นนะคะ อันนี้ก็มาดูอโกนิมาสุวรรณภูมิ ต้นนะต้นนี้ก็สี่ร้อยรวมส่งค่ะ ด่างสวยค่ะ นี่ค่ะ กระถางนี้ก็ สามร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ ด่างสวยค่ะ อันนี้ก็เป็นอโกนิมาหยกสยาม ด่างสวยมากค่ะ ต้นนี้ก็ สี่ร้อยรวมส่งค่ะ นี่ก็เป็นไม้มงคลเหมือนกันนะคะ รวยล้นฟ้าด่าง กระถางนี้ สองร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ มีจำนวนนะคะ ถ้าเอาหลายกระถางเราก็จะ ลดให้ค่ะ แล้วก็จะมีกวักเงินค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้มงคล กวักเงิน อันนี้ ร้อยห้าสิบ รวมส่งนะคะ มีจำนวนนะคะ อันนี้ก็ รวยล้นฟ้าด่าง สองร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ อ๋อ อันนี้เรานึกชื่อออกแล้ว คลิปที่แล้วเรานึกชื่อไม่ออก เป็นนาคราชค่ะ นาคราชก็เป็นไม้มงคลนะคะ เขาจะด่างนะคะ นี่ค่ะ ความด่าง เป็นด่างเหลืองค่ะ นาคราช ประธานพรชื่อเขา นี่ค่ะ ด่างเหลือง นี้เอาไป เอาไปยกยอดได้เลยนะคะ เงาเขายาวแล้วค่ะเพื่อนๆดูค่ะ เงายาวยกยอดได้เลย ต้นนี้พันหกรวมส่งค่ะ อันนี้ก็เป็น กวัก ด่างเหลือง ด่างสวยมากค่ะ ด่างเหลืองลายวากิวค่ะ ด่างสวยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ต้น ต้นโตมากแล้วนะคะเพื่อนๆ เก้าร้อยรวมส่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น วาสนาดาราราย ต้นนี้ก็ เก้าร้อย รวมส่งค่ะ เก้าร้อยรวมส่งนะคะ นี่ก็ สุวรรณภูมิด่าง สามร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ขันหมากราชาด่างก้านแดง ต้นนี้ก็ สี่ร้อยเป็นไม้ตอนะคะ นี่ค่ะ ตอเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็ออกหน่อมาอีกนะคะ มีสามหน่อค่ะตอนนี้เป็นไม้ตอ สี่ร้อยรวมส่งค่ะต้นนี้ ต้นนี้ก็สามร้อยห้าสิบ รวมส่งสุวรรณภูมิค่ะ ด่างสวยค่ะ ต้นนี้อะไรนะเราลืมชื่อ ต้นนี้ห้าสิบบาทไปกับต้นอื่นนะคะ เป็นอโกนิมาค่ะ ด่างสวยค่ะ มีสองต้นค่ะ นี่ค่ะ ต้นละห้าสิบไปกับต้นอื่นนะคะ ก็มาดู เสน่ห์จันทร์กันค่ะ เสน่ห์จันทร์นี้เป็น เป็น ดำชมพูด่างมิ้นท์นะคะ ด่างมิ้นท์กับด่างชมพูคนละตัวกันนะคะเพื่อนๆ มิ้นท์ด่างมิ้นท์ก็ราคาก็จะสูงกว่าดำชมพูนะคะ ต้องแจ้งให้เพื่อนๆทราบ บางท่านอาจจะไม่รู้ ราคาค่ะ มิ้นท์ก็จะราคาสูงกว่า ชมพู ตัวนี้ก็ อยู่ที่พันห้านะคะ พันห้าด่างทุกใบค่ะ พันห้า กระถางนี้ เป็น มิ้นท์เหมือนกันค่ะ เขาเข้าฟูมิ้นท์ค่ะ อัน อันนี้ฟูมิ้นท์ทุกใบเลยค่ะเพื่อนๆ เข้าฟูมิ้นท์นี่ก็หายากอยู่นะคะเพื่อนๆ ต้นนี้พันหกรวมส่งนะคะ นี่ค่ะ ด่างสวยค่ะ พันหก เป็น มีรากอากาศแล้วค่ะ ตอยาวนะคะ เอาไปยกยอดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ เก็บไว้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะแบ่ง ตัดยกยอด ขายต้นนี้ต้นนี้สวยขายต้นที่สวยค่ะ <laughs> แม่ค้าจะขายต้นที่สวยค่ะ แล้วก็มาดูกระถางนี้ค่ะกระถางนี้ก็มีอยู่ต้องสองหน่อนะคะนี่ค่ะหน่อเล็ก มีหน่อขึ้นมาแล้วค่ะ ต้นนี้ก็แปดร้อยรวมส่ง ทุกต้นจะเป็น ชมพูด่างมิ้นท์นะคะ อันนี้ก็แปดร้อยรวมส่งค่ะ เป็นด่างมิ้นท์ค่ะ ต้นนี้ไม่ค่อยสวยมีหนอนกินมีตำหนิไม่ขายดีกว่า ขายต้นที่สวยค่ะ ต้นนี้ก็แปดร้อยค่ะ แปดร้อย รวมส่งนะคะ ก็มาดู อันนี้เป็นฟิโลหูช้าง ต้นนี้ก็ หกร้อยห้าสิบ ฟิโลหูช้างหกร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ ไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้ก็มาดูทับทิม ต้นนี้ก็เป็นทับทิม เป็นทับทิมร้อยนะคะ เป็นโชคทับทิมนี่ค่ะด่างสวยมากค่ะ ดูสีค่ะ สีจัดมากค่ะ นี่ก็จะสีก็จะกัดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะนี่เป็นใบใหม่ สวยค่ะทับทิม ทับทิมเนี่ย เป็นไม้ที่เชื้อดีนะคะ เป็นไม้อมตะนะคะ คนที่ เขาทำสวนน่ะเขาจะไม่ทิ้งทับทิมนะคะ อันนี้ก็ขายอยู่ที่ เท่าไหร่ดีอะ ไม้มันก็กระถางค่าส่งก็จะแพงอยู่นะ สี่พันค่ะ สี่พันรวมส่งค่ะ ยิ่งสวยราคาก็ยิ่งอัพขึ้นนะคะเพื่อนๆ ราคาไม่มีลดค่ะทับทิม อันนี้ไม่แพงค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็น โชคเก้าชั้น อันนี้ด่างสวยด่าง ด่างสวยทุกใบค่ะเพื่อนๆ เข้าชมพู เขาก็จะมีตำหนิ ใบล่างๆหน่อยค่ะ แต่ใบบน สามใบนี่สวยไม่มีตำหนิ ต้นนี้ก็ สองพันรวมส่งค่ะจากสองพันห้า ฟอร์มโตมากแล้วนะคะ สองพันห้า ลดให้ ปีใหม่ค่ะ สองพันรวมส่ง ด่างสวย เป็นไม้ทรงการยกค่ะ ใบเขาก็จะกว้างจะใหญ่ได้กว่านี้นะคะเพื่อนๆไม้อะฟอร์มยังไม่นิ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ยังไม่ขายดีกว่า เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ สวย อันนี้ก็ เป็นโชคทรงใบกว้าง ใบกว้างใบกลมนะคะ นี่ค่ะเป็นดำค่ะ ติดดอกติดฝักแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้เอาไป แปดร้อย รวมส่งนะคะ จากขายอยู่ที่พันหนึ่งนะคะไซส์เนี้ยพันหนึ่งค่ะ ลดปีใหม่แปดร้อยรวมส่งค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นดำแดงค่ะ ดำแดง นี่ค่ะ ต้นนี้ก็จากขายอยู่ที่ สองพันห้า เอาไปสองพันรวมส่งค่ะใบใหม่มาก็ ราคาก็ยังสองพัน อยู่นะคะ สองพันรวมส่งเป็นดำแดงค่ะ ทรงก็สวยอยู่นะ นี่ค่ะเป็นไม้ฟอร์มโตอยู่นะคะ สองพันรวมส่ง ก็มาดูต้นนี้กันค่ะ ต้นนี้ยิ่งอยู่ยิ่งสวยค่ะ เปิดแดงมาแล้วค่ะแดงหลังใบเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ที่เห็นออกเป็นครีมครีมนี่ก็เขาก็จะเข้าแดงนะคะ เป็นใบใหม่ เป็น สีสำริดค่ะ นี่ค่ะ เขาเป็นความม่วงความแดง ต้นนี้ก็ขายอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ปีใหม่ เอาไปเลยค่ะ ลด เพื่อ เพื่อนๆ เพื่อ เอฟ ซี สองพัน รวมส่งค่ะ ฟอร์มสวยนะคะ ใบดกเป็นทรงน้ำพุค่ะ สวยค่ะ สองพัน รวมส่งค่ะ เอามาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็ไม้ดำ ต้นนี้ก็ ทรงใบก็จะกว้างอยู่นะคะ ใบกว้างใบกลม อันนี้ก็แปดร้อยรวมส่งค่ะ แปดร้อยรวมส่งนะคะ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ สนใจก็ เราก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก็แอดไลน์มาได้ขอ มาดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ รับประกันการขนส่งนะคะ ในกรณีที่ ถ้าสินค้าเสียหายระหว่างขนส่ง เราก็จะ รับเคลมหรือ หรือคืนเงินให้ ได้ค่ะ เราจะชดใช้ให้ตามความเสียหายค่ะ สนใจก็ พิกัดก็ ตำบลหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ สวัสดีค่ะ